โอ้ยกะสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนสบายดีป้าลุง <laughs> ช่างไม่เห็นซบจบจูนใส่กล้องแท้ สบายดีเด้อเบิดสุขุทุกคน มื้อนี้สาวแหลมน้อยกับลูกกะ สีพามาเบิ่ง เพิ่นก่อห้องน้ำพี่น้องเอ้ย พอไอ้เฮาเที่ยวกับพ่อเสี่ยวเพิ่นกำลังก่อห้องน้ำ แล้วกับพี่ชายเพิ่นมาแต่ฝั่งไทยเพิ่นมาเวลินน้ำเนาะเพิ่นมาเฮ็ด มาเวียกเพิ่นเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ ไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะบัดนี้
หักแพงกันกับมาลิ้น
พี่ชายจากฝั่งไทยพี่ได้พี่น้องเพิ่นมาลินนะสาวแหลมน้อยเพิ่นข้ามมาแต่ฝั่งไทยเพิ่นสิมา
แหลมหน่อยยังแหลมหน่อย
ก่อห้องน้ำซอยสาวแหลมน้อย <laughs>
มาก่อนี่ซอยก่อน
ซ่องสาวแหลมน้อยสาวลาว
มาเลี้ยงซอยเลี้ยงลูก
มาช่วยเลี้ยงลูกเลยพี่น้องเลยเพิ่นมา
เออแล้วตรงมีชายา
เพิ่นข้ามมาจากกัน
มาไกลได้เนาะ
มาไกลได้พี่น้องเอ้ย
ฟังโค้งพูดอ่ะ
เป็นปีดอกดีดีเด้
มาแต่ฝั่งโค้ง
พี่นิชาบ้านบ้านเกิดเจ้าอยู่ไสเกาะ
โน่นลำปาง
อยู่จังหวัดลำปางบ่ อยู่ลำปาง
ลูกพี่คอยเฮ็ดงานนำกันมีแต่คนแถวนั้นนะ
เหนือความคาดหมาย
อยู่ลำปางน่ะอยู่เหนือบ่
เหนือเหนือ
เนื้อแหละลำปาง
อยู่ภาคเหนือ
ฝั่งนู้นก็ใกล้สามเหลี่ยมทองคำ
เออเพิ่นบ้านเพิ่นอยู่ใกล้สามเหลี่ยมทองคำ ฝั่งฝั่งลาวเนาะ
ไปเนี่ย
บ่อแก้ว
เอาบอกแก้ว ลืม
บ่าวผู้สาวสามเหลี่ยม
โอ้มันแตกเลย
สามเหลี่ยมทองคำอ้าแตกไหมฮะ
บอกมันแตก
อ้าบ็อกซ์
อย่ามันบ่เป็นหยัง
ก่อห้องน้ำพี่น้องเอ้ย วันนี้ทำงานก่อห้องน้ำ
มีผู้ช่วยมือหนึ่ง
มีผู้ช่วยมาจากฝั่งไทย <laughs> ช่วยยืน
โน่นโน่นผู้ช่วยโน่น
ยืนเนวะยืนเน
เออแตกเอาไปพี่ นี่เจ้าเจ้าแย่งออกกันเลย
บ่ ปล่อยเลยก็ได้
แล้วเจ้าจัง
ใช่เลยก็ได้
ใส่ตัวยามัน
อะไรมันทับก่อนต่อก่อนมันกันนั่นดอก
เออมันสิบ่นะบ่ สิบ่ดีลงบ่
ก่อห้องน้ำเลย
คุณมาช่วยไอ้จอน
พอเสียเพิ่นมาเกี่ยวก่อซอย
ลุงจอนลุงจอนมืออาชีพ
มือมิจฉาชีพ
มือมีสาชีพ หันว่าสิโทรหาเมียเพิ่นแล้วบ่ทันโทร
มีอาชีพร้อยเงินเมีย
มือมิจฉาชีพ
ผู้กอยปูนนี่พี่น้องเอ้ย ก็ก็ห้องน้ำ
ปลูกผักอะไรนี่
ปลูกผักกาดดอกกลางตุ้ง แต่มันหมดแล้วมันเบิดแล้ว มันเบิดแล้วยังแต่ผักซ
มันเมิดรุ่นมันี
ผักซีก็เบิด
จะปลูกใหม่นะ
ผักบัวก็เบิดรุ่นแล้ว
ปีกับเบิร์ดรุ่นแล้ว
มันยังแต่ดอกไม้ ก็ห้องน้ำ ผู้คนปูน
มาไม่มากอยมันออกเองเหรอ
เอาเอเอามาปลูกมาแต่บ้านพุ่นนะ เอามาแต่บ้านปลูกบ้านเกิดปลูกแล้วก็มาปลูก
รองเท้าไปไหนรองเท้าไปไหน
รองเท้าอยู่ในบ้าน ป้าเอาหลานเหรอ คนมาเอาหลานเลย
ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้ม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 ไหมไหม
ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
พี่นิชาจะมามาจะเขื่อแล้ว
หกครั้งละมั้ง
หกครั้งแล้วโอ้ผิดมาลาวหกครั้งแล้วพี่น้อง
แฟ้มพาสปอร์ตนับเมื่อวานนะครั้งที่หกอะ
<laughs> ครั้งที่หกเลยพี่น้องสิมา
มาทำไมเยอะแยะ
บอสิเป็นคนลาวแล้ว
เออ คนลาวอะ
สิเป็นคนลาวแล้วได้พี่น้องเลย
ระวัง
มาเป็นเคยเคยเล่าวแล้ว
เคยลาวแล้ว
คนคนที่ถ่ายอยู่ทางนั้น สงสัย
เออ
มาบ่อย
มาบ่อยพุ่นทางนั้นสงสัยเลย ถึงมาบ้านสแลมน้อยครั้งแรกพี่น้องเลย
ก่อน
เพราะว่าตะกี้สแลมน้อยบ่ได้มาเฮ็ดบ้านอยู่นี่ เพิ่นมานำโรงงานที่เพิ่นมาเฮ็ดเวียกนำโรงงานเพิ่น
เสียบอก
ฟ้าตัวเสียงเขาห้องเพลงอยู่ในบ้าน มื้อนี้วันวันสตรีวันแม่หญิงลาว
แอมบล็อก ออกจังนะ ก้อนก้อนก้อนเขากี่กี่กีบเนี่ย
สี่พัน สี่พันกีบ บล็อกก้อนหนึ่งสี่พันกีบเนี่ย
หกเจ็ดบาทป่ะ หกเจ็ดบาทป่ะ
เออประมาณนี้
จักเลยหกบาทเจ็ดบาท เที่ยว
เที่ยวมันเจ็บเจ็บหำแน่เลยเนี่ยมันนั่ง
บ่จี๊บมันเคยนั่งอยู่
อ่ะไป ไปเที่ยวไป
แล้วก็พอพอตัวนี้เขา
ไปไป
พอ
ไป
เฮ้ เมื่อนะไหมเมื่อเมื่อชลบุรีเด้อ เมื่ออยู่บันโดชลบุรีมันเด้อ
เออ
อืม อ่ะอ่ะอ่ะวันที่ใดจะกลับนะ
สี่ห้า
ที่ห้าเดือนหน้า
อืม
เดือนสี่ ใครกลับกลับ
หนูหนูมันชอบแหล่งน้ำไปที่น้ำ
อืมมันเคยเล่นเดี๋ยวนี้ มันคือเขาเมื่อยเอาเขากับป้ามัน ป้าแล้วเพิ่นก็ไปลิ้นเลยนี่หันแหละ
อืมแบรนด์แนะนำ
เอาออกเอาออกกินอะไรเหยียบฮะ
แล้วมันจะไม่หักตัวตึง อุตส่าห์ง่ายชอบคุณจะให้เรือโผล่
เชื่อไหมว่าพี่ไม่ได้เหยียบดินแดงมานานมากแล้วเนี่ย
<laughs> มีเพิ่นบ่มีดินแดงให้เหยียบ <laughs> มีแต่ดินซีมัง ลงจากบ้านก็มีแต่มีแต่
อยู่พุ่นมีแต่คนเหนือเลย มีแต่คนลำปาง
อืม ก็ญาติญาติลูกพี่ลูกน้อง
เพื่อก็สิอยู่จังหวัดเดียวกับเจ้าบ่จักหมู่บ้านเดียวกับเจ้าอีกบ่จัก
อือฮึ
ลูกพี่ข่อย ป้าไพบูลย์ เขาก็อยู่ลำปอกลำปางเหมือน ป้าเจริญ
มันมี ละอะไรอย่างแล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลูกพี่ลูกน้องค่อยเขาได้พ่อตามาทำเออเนี่ยคนค่ำนะเห็นบริษัท
บ่ค้ำนะ
โอ
ขับ้รถนะ
ยบ่เป็นป้าเจริญมีป้าเจริญคนเดียวแหละสะ
เขาเป็นคนปทุมธานีเด้
คนอ้วนๆตุ้ยๆใหญ่
เขาจะเคยเห็น แต่ว่าอัน ทางค่อยนี่เป็นลูกสะใภ้เขาเด้
ก็ห้องน้ำพี่น้องมื้อนี้ เจ้าแรกก็บ่ได้ถ่ายคลิปโดนเติบเลยพี่น้องเอ้ยหากันได้มาถ่ายคลิปมื้อนี้
วี ดี ซี บ่จัก อยู่ในหันน่ะคันคนไทยเป็นอันนั้นละมีมีบริษัทเดียว วี ดี ซี จากแล้วกันสิมีบริษัทอื่นขึ้นมาใหม่
เสี่ยวมาก่อซอย
คันคนเหนือนี่มี วี ดี ซี
ผัวเสี่ยวมาก่อซอย
เป็นหัวหน้า ปาเจริญปาชัยยัน
กับพ่อไอ้ฮอตเทล
เอาที่ เฮ็ดนำกันอยู่นะ ปล่อยเราไปเป็นลูกน้องกับเจ้าเลย
เฮ้ยเอ้าเอ้าเอ้าลูกอะโอ้ย อะชิชิเลี้ยงขี้ต้มอันนี้เฉพาะจังยิ้มมาแล้วอันนี้ เฉพาะจังยิ้มมาแล้วอันนี้ ได้เลี้ยงขี้ต้ม
แม็กนี่เพื่อนกันเป็นหมู่กัน คนไทย ว่าแล้วคัน บอกคนไหนดีบ่ฮู้
บือ บือ ไปได้ไหมไปก่อซอยพ่อนะ ก่อห้องน้ำซอยพ่อไป
วี ดี ซี
ไปก่อซอยพ่อจอนผู้ผู้ผู้
วีซีซี
ก่อซอยพ่อขาวไป
บอได้คนละบริษัทเลย แต่เป็นผู้ทำเมาคือกันว่าไงใช่ไหม
ช่วงเนาะ
มาลงทุนอยู่ไทยตั้งหลายตั้งหลายปีเลยเปิดบริษัทอยู่ลาว
ก่อห้องน้ำออกมาโตพี่น้องเอ้ยเฮ็ดทางหลังบ้านห้องน้ำ แต่กินบ่แล้วเอาไม้ขังไว้แล้วก็บัดนี้ซื้อมาก่อมาแล้ว
หัวบริหักดิ หักลงหน่อยหนึ่งบ่
แต่มัน
ได้อยู่บ่
แม่เขาเป็นผู้ก่อเขาเป็นผู้นั่งเบิ่งอันนี้หัวเซยเทียวนี่ เฮีย เมื่อลุงชาเด้อเมื่อลุงชาเด้อ
อยู่นี่ก็ ยูทูบ
<laughs> หาก็มีเวลาถ่ายได้นี่
เด้งออกมันบ่
เพื่อนสวนน้อยฮอตเทล
เพราะว่าก้อนนี้มันก้อนสุดท้ายเลย
หาพอเท่าซักบ่ทันได้มือได้หะ
เอาแล้ว
มาเบิ่งแม่มาเบิ่งแม่
คิดว่ามื้ออะไร
คิว โอ นะ คิว ซี นะมากวด คิว ซี นะ
โหพอเท่าอันนั้นละสิมาเป็นคีซี มากวดงาน อ้าวก็ได้ว่าเมื่อแหละก็มีเสมอย
เรียนจะครับปอก
บ่ได้เอิ้นแล้วกินข้าวแล้วล่ะได้ จะกินแล้ว ทางนี้จนกินเลย
นี่อยู่ข้าวเจ้า ด้วยยังอยู่
เขาเจ้าก็ เจ้าเจ้ายังบ่ล่ะเจ้าเจ้าตัก
เบิ่งดูหาในหม้อฮะ
เจ้าสิกินกับไปสั่งมันตำหุงหมดเอง
เอากินน้ำเฮาบ่ได้ดอกแนวของแนวแข็ง กินบ่ได้แนวคน
เนี่ย
ลาย
เนี่ยกินปิ้งไก่
คนลาย
เออ
พาไปดูสวนดาวเรืองดิ ยูทูบ อ่ะ
เรื่องแล้ว เช้านี้
กินบ่ได้
ตึงจะตึงตึงตึง
แต่บล็อกมันกรอบเนาะบล็อกที่เนี่ย บล็อกมันไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ
จากมันเป็นน้ำมันหรือว่าเขาบ่ได้รดน้ำหรือเปล่า
เออมันแบบ บล็อกมันอันนี้
มันห่าวบ่ เราบ่ได้รดน้ำยันเราตั้งตากแดดไว้แต่เดินโดนและดินบอกก็ได้
แต่มันคนละหลุ่นกับบล็อก
มันจะเอาใส่เบ็ดจะเอาเหลี่ยมมันนั่นน่ะ นี่ว่า ว่าไม่มันเปิดใส่นี่แล้วไม่เปิดใส่นี่ใส่อะไรเปิดเปิด
ออกลงแม่นบ่
เออแล้วก็ติดเลยกันมันแล้วบ้าที่ออกก็ลูดลงเลยเอาไม้สี่เหลี่ยมสองอันเออ เลย เอาใส่เต็มๆแล้วเอาไม้สี่เหลี่ยมแปะใส่ลง
เอาตัวนี้ก่อนก่อนก่อนบ่ได้บ่
ก็ได้
แป๊บให้มันเต็ม
เออแต่ป้านเต็มลงแล้วเต็มแล้วก็ไม่ใส่เป็นเหลี่ยมเลย
เฉพาะก้อนนี้ก้อนหน้าก็จะใช้ไหม
เออสำหรับก้อนนี้
เชื่อแล้วนะเชื่อคนนี้
ติดใส่ติดใส่ติดใส่มันก็มันจะเต็มแล้วกัน มันแป้งใส่กันแล้ว
ไม่พี่จะกลับก่อนแล้วเด้อนี่
ครับเลย
ไปส่ง
ค่ะ
ซื้อของอยู่
ซื้อของ
เดี๋ยววันหน้ามาเที่ยวหาใหม่
จ้าวันใกล้สิเมื่อมาเที่ยวเด้อมาหาหน่อยเด้อ
เดี๋ยวคำลาก็สิยากมากจะมากกับไอ้หลาอยู่
เออ
เห็นมันพูดนะแต่ก็ไม่รู้จริงหรอก
มือวันหยุดพุ่นแหละ
มือวันหยุด
นอนถากันเนาะ
เล่นกับใครนะยิ้มอยู่คนเดียวนะให้โชค
นอนถาพอตก ยับยับก็พอตกแห้งแล้ว
อะไร คือว่ายันฝนตกกินนี่ยิ้ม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 มาคือเราสิได้ฮุบปูนเล่นแหละว่ะ
เออเดี๋ยวเขาพอจะหุบปูนจะใช่ป่ะ
อันนี้ลุงสิมือนี่ใช่
ว่าหาม
ลิ้นแล้วนี่ฮะ
บ่
นี่ขี้ตมเลย เออลุงนิชาละสิมือแล้วพุ่น สิกลับแล้วพุ่น ผู้บ่าวฝั่งไทยสิกลับเลยพี่น้อง
กลับหอก่อน
กลับหอได้บ่แม่นกลับไทย เดือนหนึ่งพุ่นแล้วเพิ่นมา
กลับห้อง อยู่หลายมื้อ
เมื่อกันเด้อบอกให้นี่
พอกันไหมเด้อ
โดย เพิ่นสิกลับห้องเพิ่นแล้วเพิ่น เพิ่นมาเดือนหนึ่ง
ว่าไงโชคกลับมาไหนโชค
แม่น
เดี๋ยวเจอกันนะโชค
<laughs> จองร้านกัน
โชคทำไมมันไม่โชค
เอาขนมมาให้ให้ผักเที่ยวๆแล้วก็เมื่อแล้วว่าไหม ขอบใจเด้อว่าไหม
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อดุงนิชาเอ้ยว่าไหม เอ้ย
กลับก่อนเด้อกลับห้อง
เอ้โชคดี
อยากดีเด้อเพิ่นสิกลับห้องเพิ่นละ
แต่แต่คนอะไรตกหลังคา
ฝนตกและนะ มาแต่ไทย เรามาแต่ไทยเรามานำบริษัทโรงงานเขาส่งมา
ตอนนี้อ่ะ
มาสอนเวียกเขาเจ้า เราเฮ็ดเวียกอยู่บนเฮาเฮ็ดเวียกตะกี้นะ แล้วมาลิ้นน้ำ
ว่าโอ้ยสิตกบ่พ้น
โอ้ยฝนตกเลยพี่น้องไอ้กี้นี่ รถ กะกะซ้ำนี้ก็ดีอยู่มันจังเย็น บ่ต้องอ้าตะผู้
เพิ่นพยายามฮดต้นไม้เพิ่นเด้
เอาขี้ตมมาเหยียบใส่แม่แล้วบาดนี่
ยามันหด เมียโทรมาบอกว่า
ให้เพิ่นลิ้น
เฮ้ยจัดเมื่ออยู่บ่อ้อยโอ้ยจะใครน้ำอ้อยจอกเดียวว่ะโอ้ยเศร้าเลยสิเดาของข่อย มันนอกก็จะตัดเมื่อว่ะ
<laughs> มือมันแดดไปแล้วเนาะมือนี้มันบ่แดดปานใด
เอาของตัวเก่าก็ซื้อว่านนี่
มันฮ้อนคือมื้อวานมื้อซืนนี่เออ
ซื้อไว้ ว่าเนี่ยพักซื้อว่านี่สี่มัด
ขายดีอยู่
ตัดเต็มกระถังเงิน แข็งแข็งถังแข็งมันยัง
ก็แบบบ่ใส่เสาพี่น้อง
โก้เอา โก้แล้วก็เห็ดเบียบเลยเนาะ
ซื้อมัดหนึ่งซื้อมัดหนึ่งห้าสิบพัน ซื้อไว้สองเซนสี่มัดเต็มมันได้ขายกันดีว่ะ ขายดีว่ะ เดี๋ยวมันเป็นยักษ์ใจเลยดีไปได้
คันบ่ปาดเนาะปาดเล็กค่ะจ้ะ
เนี่ยก็ได้นี่เลยนี่โอ้ยกระดาษนี่มีกระดาษพับนี่
เออเฮาปาดใช้
แป๊กติ๊กติ๊กกันแล้วเลย
ปาดใช้ให้มันมังก่อนนี่เฮาจังไปขูด
เออมันเลยแป๊กเลยแป๊กเลยใส่เลยแป๊กใส่รีดใส่รีดใส่แป๊กใส่บริปับเลย นี่กระดาษนี่นะ
ให้ให้มันมังก่อน
เออมามังนี่